สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องต้นกล้าคิดนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ น้ำมันฟื้นฟูสภาพเกียร์นะครับ วันนี้ได้ฟังวิทยุนะครับคลื่นกรีนเวฟนะครับดีเจท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเกียร์เขาเสียนะครับ ก็ช่วยๆกันหาวิธีนะครับ ว่าวิธีไหนนะครับ แต่บังเอิญป๊าป๊าปุ๊บนะครับ มีวิธีที่ดีมากเลยนะครับ คือคือเกียร์เกือบเสียไปทีนึงแล้วอะแนะนำไปหาช่างช่างแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องเกือบทุกทุกคนเลยนะครับ แต่มันแพงอ่ะ เกียร์มันแพงอ่ะป๊าป๊าปุ๊บก็เลยไปถามช่างหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะครับ จนมีช่างคนหนึ่งนะครับ บอกว่านี่เลยใช้น้ำมันฟื้นฟูสภาพเกียร์นะครับเขาแนะนำไปหลายคนแล้ว แล้วก็สามารถฟื้นฟูสภาพเกียร์นะครับ จากขับไม่ได้นะครับ จนขับได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอาการของเครื่องกันนะครับ อาการของเกียร์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ น้ำมันฟื้นฟูสภาพเกียร์ตัวนี้นะครับ ใช้กับที่ใช้กับรถเนี่ยคือใช้กับรถนิสสันนะครับซูเปอร์นีโอนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูอาการกัน อาการนะครับ ถอยหลังเนี่ยเข้าเกียร์ R ก็คือถอยได้ปกตินะครับ ถอยได้ปกติ แต่ถ้าเกิดเข้าเกียร์ D นะครับ มันจะไม่ขยับอย่างนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ รอบเครื่องเร่งแต่ แต่รถมันไม่ขยับเลยครับ ไม่ขยับ ไม่ขยับ ต้องรอประมาณแบบเออเครื่องร้อนสักพักหนึ่งหรือน้ำมันเกียร์ร้อนสักพักหนึ่งมันถึงจะขยับนะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ D เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ยมันค่อยๆขยับแล้วเห็นไหมครับค่อยๆขยับขยับได้ แต่เดี๋ยววิธีใช้นะครับก็ไปถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อฟื้นฟูสภาพน้ำมันเกียร์นี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆนะครับ มันจะมีคำเตือนด้วยนะคำเตือนเนี่ยก็ ให้ใช้กับเกียร์รถนะครับ ที่เป็นระบบ เอ ที เอฟ เท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ในเกียร์ ซี ที เอ้ย ซี วี ที แล้วก็ ดี ที ซี นะครับ แล้วก็เป็นแมนนวลห้ามใช้นะครับ ใช้ได้เฉพาะเกียร์ ใช้ได้เฉพาะเกียร์ เอ ที เอฟ เท่านั้นนะครับ ทุกคน เวลาใส่ไปแล้วนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้ทันทีนะ ยังใช้ไม่ได้ทันทีนะ ต้องขับรถนะครับ ประมาณ แปดสิบ กิโลเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วรถก็จะกลับมาสภาพปกตินะครับ เกียร์ดีก็จะเข้าลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะครับ ทุกคน ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ ไม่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 เขาเรียกว่าประหยัดนะ ไม่ต้องไม่ต้อง overhaul เกียร์เลยนะครับ ทุกคนมันจะไปทำให้ซีลยางในเกียร์จากที่มันแข็งๆให้มันฟื้นฟูดีขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะเอ้ยไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะ เพียงแค่ใช้ขวดนี้เท่านั้นนะครับ ถูกมากเลยครับประหยัดประทับใจใช้ได้เลยนะครับ ทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วจะหายนะ คือแบบว่าใช้ไปแล้วประมาณปีหนึ่งก็เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็ใส่ตัวนี้เพิ่มลงไปนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเกียร์เนี่ยนะครับ เสียมาจากอะไรไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็ไม่ไม่เคยเปลี่ยนเกียร์มาเลยสักห้าปีอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เคยถ่ายน้ำมันเกียร์เลยประมาณสักห้าปีอย่างนี้เกียร์มันก็มันก็เจ๊งนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันเกียร์เสียเพราะอะไรนะครับ แต่ที่แน่ ๆนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ